สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า ยายแอ๋วหัวเถิกพามาป่าอีกแล้ว มาหาเก็บเห็ดอีกแล้ว ฝนก็ตกแม่จ้า อยู่บ้านบ่ตก บัดมาฮอดป่าแล้วฝนตกพะนะพี่น้อง บ่เป็นหยัง ฝนตกก็ซ่างฝน ยายแอ๋วก็สิย่างหาเห็ดคือเก่าล่ะจ้า มาจ้าพี่น้องจ้า มาเก็บเห็ดหนังไก่ ตากฝนกับยายแอ๋วหัวเถิกอีกเด้อจ้า ฝนตกอีกแล้ว ไม่มีวันไหนที่ไม่ตก ฝนก็ได้ แตกง่ายง่าย เปาะหลายพลอยหลาย หนังไก่ก็ได้จ้า เอาโลดละ สักกะเทินได้เอาแล้ว น้อยๆ ก็เอา เอาไปผัดนะคะ อันนั้นเด้ อันนั้นน้อยเกิน ปิดไว้ให้ใหญ่ จ้า แล้วเบิ่งพี่น้อง ว่าแต่เหลียวเห็นเก็บแล้วจั่งมาเบิ่งแล้วเบิ่ง สิขึ้นมาอีกอยู่ จีน้อยๆ หลายอยู่จ้า ถมไว้เพิ่นได้ซื่น ได้ขึ้นมาอีกเนาะพี่น้องเนาะ นี่จ้าพี่น้องจ้า ได้หลายเติบจ้า จุนี่ กลุ่มนี่ เห็ดหนังไก่ บ่ทันได้ใหญ่หลายก็มีจ้า พุ้นน่ะ เบิ่ง หนังไก่หรือว่าเห็ดเม่นนั่นล่ะจ้า นี่ เบิ่งอยู่นี่ใหญ่พอเอาไป มาเบิ่งกันจ้า อู้ ยังจ้า ที่จริงก็เอาได้อยู่ แต่ว่าสิบ่ทันได้เอา หม่องหั้นน่ะ ปล่อยเพิ่นใหญ่กว่านี้จักหน่อยจ้า โอ้ แตก แตกอีกแล้ว โอ้ ตำดอกน้อย ตำแล้วก็เอา โอ้ย ตำดอกน้อยอีกแล้ว เป็นหยัง ไปเบิ่งอยู่นี่ใหญ่ปานใดแล้ว บ่ทันได้ใหญ่หลาย อ่อนๆอยู่จ้ะ เอาเสี่ยงไว้ก่อนนะ โอ้ แตก โอ้ เสียดายจังนะ อ่ะ จ่งไว้หม่องหั้นน้อยอยู่จ้า เห็ดดำขาเหลือง หรือว่าแต้ขาเหลืองที่ยายแอ๋วเอิ้นจ้าพี่น้อง อยู่หม่องนี้ได้เกิดได้ใหญ่ก่อนหม่องอื่นแล้ว ยายแอ๋วย่างกายมาหลายหม่องแล้ว แต่ว่าเพิ่นน้อยๆอยู่ บ่ถ่ายให้เบิ่งจ้า ถ่ายเพิ่นใหญ่ซะก่อนจั่งสิมาเก็บเพิ่น เอา กิ่งคลอนตีลังกาตกจ้อยดอกนั่น <laughs> โอ้ หัวสักจะค่อยไปได้ นี่จ้ะ น้อยหลายก็บ่ทันได้อยากเอาเนาะจ้า พี่น้องละเบิ่งนำข่อย นี่จ้า พ้อหลายตั้งแต่จั่งซี้ จีๆ น้อยๆ เนี่ยหลายหลาย ย่างกายมานะ จ้า เก็บหนังไก่ต่อจ้า เลือกเอาดอกสีใหญ่หน่อย เอา หักผิดทาง <laughs> โอ้ย ข่อยก็ได้ นี่จ้ะ ใหญ่ไวขนาดจ้า เพิ่นนั่น อากาศอุ่นมั่งหั่น สองมื้อเองจ้า หมายถึงว่าบ่มีฝน ขึ้นมาเลย ใหญ่ขึ้นมาเลย บ่มีฝนบ่หนาวนะ ขอโทษหลายๆ จ้ะพี่น้อง มื้อหนึ่งหั่นยายแอ๋วพากย์ผิดจ้า ฝนตกอยู่แต่ว่าเพิ่นตกยามกลางคืนแล้วเพิ่นบ่ได้ตกเบิดมื้อแล้ว แล้วเบิ่งทาก ยามกลางเว็นเพิ่นมีแดดแล้วบัดนี้ เพิ่นอุ่น เห็ดก็เลยใหญ่ไวจ้า เอาไปกินขา เอา ขอสะดวกเนี่ย เดี๋ยวจ่งขาไว้กินด้วยนี่ โทษทีจ้ะ หญ้าบังมื้อหั้น ยายแอ๋วอยากได้ช็อต สายนี้มีดอกใหญ่หลายเติบแล้วจ้า แล้วเบิ่ง อย่างงามเลยพุ่นน่ะ จ้ะ บ่เห็นมั้งหั่น งามเลยอยู่ใต้หญ้าแม่จ้ะนี่ พุ่นน่ะ เอาขาดซะเนาะ ถึงอยู่ใต้หญ้า ถึงหนามหลายจ้า เบิ่งพุ่นน่ะ ยายแอ๋วมาพ้อฝรั่งสองคนผู้หญิง เพิ่นถามเพิ่นว่า เพิ่นอยู่บ้านใด เพิ่นคนโปแลนด์ว่าซั่นจ้าพี่น้อง เพิ่นมาเก็บเห็ด เสียงฮ้องใส่กันบักอย่างแฮงเลย <laughs> ฮ้องเอิ้นกันบักแฮง ยายแอ๋วบ่กล้าเว้าแฮงจ้ะ มาผู้เดียว เสียว โอ้ ตาย แตก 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 ขอโทษหลายๆเด้อจ้าพี่น้อง เพิ่มเสียงเร่งเสียงโทรศัพท์พวกเจ้าเอาจ้า จั่งค่อยสิได้ยินเสียงยายแอ๋ว เห็ดหนังไก่อีกพันธุ์หนึ่งจ้า เอ้า ว่ามันขาดอกกันนี่ไงนะ บ่แม่น โอ้ย เสียนี่ก็ได้ หนวกหูเด้ หะต้นไม้ หะหญ้า นี่จ้า เบิ่งเอากันนะจ้า ฮอยถืกตำหักจ้า ยังน้อยอยู่ บ่ทันได้เอาจ้ะ เอาแต่สีใหญ่ๆเติบ เอา โอ้ย ตำดอกน้อยหักสิเบิ่งหั่นสิเบิ่ง เอ้ย บ่ทันได้หักจ้ะ อุ้ย น้อย เสียงคนมาหาเห็ดจ้าพี่น้อง ข้อยเห็น ข้อยเหลียวไปพ้ออยู่ เสียงเว้ากันแฮงๆ พี่น้องจ๋า เบิ่งเห็ดหนังไก่ หรือว่าเห็ดเม่นสายนี่ของยายแอ๋วหัวเถิกจ้า เห็ดข่อยเด้นี่ มาแล้ว สายนี่ยาวๆเด้อจ้านี่ ทางนี้ นี่จ้า เห็นบ่ อยู่ใต้ๆใบไม้นี่ นี่จ้า ยาวๆๆๆไปพุ้นจ้า โอ้ย ลืมให้เบิ่งมือ พุ้นไปจะมาฮอดพุ้นเด้อจ้า ไกลเติบอยู่ต่อพุ้นละ บาดที่นี่กะ ทางนี้บัดนี้ มาทางนี้กะ ไปทางนั้นจ้า พุ้นน่ะ พุ้น พุ้นน่ะจ้า เหยียบมันฮอดต้นไม้ใหญ่พุ้นแล้วพุ้น มาจ้า บัดนี้มาเก็บ มาเก็บ น่ะจ้า กำลังอ่อนๆอยู่ บ่เก็บเอาหมดดอกจ้า เลือกเก็บเอาดอกสีใหญ่เติบ น้อยๆก็สิจ่งไว้เพิ่นใหญ่ซะก่อน อันนี้จ่งไว้ซะเถาะ ข้อยอยากไล่เสียงเสียข้อย <laughs> อันที่ใส่เพิ่นอีกอย่างหนึ่ง บ่แม่นว่าแต่อันกันฝนเด้พี่น้อง อันกระเป๋าเพิ่น ถุงเพิ่นหลาย พอได้ใส่ของนำจ้า เก็บค่อยๆ เพราะว่าเพิ่นพลอยหักไว้ อันนี้ฮอยแตก จ้ะ เดี๋ยวยายแอ๋วสิถมไว้ให้เพิ่นได้ใหญ่ขึ้นมาอีก เสี่ยงไว้พร้อม ย้านเพิ่นคนอื่นมาพ้อเก็บก่อนยายแอ๋ว <laughs> ผู้ใดตาดีก็เห็น ป่าฮกกะด้อ ว่ามันสิบ่มีคนอื่นมาย่าง ว่ามันมีแต่ยายแอ๋วมุดหม่นเข้ามาผู้เดียว <laughs> ยังเห็นผู้อื่นมาย่างอยู่ว่างั้น เป็นกอติเนี่ยสิเบิ่ง นะจ้า โอ้ แตกจ้อย งัดผิดทาง บังไว้ซะก่อน พี่น้องเบิ่ง หม่องนี้ยายแอ๋วสิบ่ทันได้เอา ไว้อยู่ เอาเป็นลางอันจ้ะ ลางดอกสีใหญ่ โอ้ ตาย อยู่ใกล้ไม้ นี่จ้ะ โอ้ แตกซะเนาะ เก็บไปไปจั่งสิบ่แตก แตกหมด โอ้ย สังเด้อ เอาอยู่ต่อหม่องหั่น มาเอาอันนี้ ดอกนี้ โอ้ย ฮอยหักแล้วเด้อนี่ ใหญ่เข้าไปอยู่หม่องนี้ซะเบิ่ง อันนั้นก็จ่งไว้คือเก่าแล้วจ้า อุ๊ นี่ใหญ่เข้าไปซะเบิ่ง อุ๊ ทรงใหญ่แล้ว อันนี้สิจ่งไว้ดอกพี่น้อง ข้อยว่าข้อยพอแล้วล่ะมื้อนี้ ข้อยบ่เก็บต่ออีกดอก ไว้ถ้ามาเก็บมื้อใหม่จ้า ยายแอ๋วจั่งสิมาอีกมื้อใหม่ บังไว้จ้า เสี่ยงไว้ อ้าว ดอกนี้ใหญ่เป็นตาเอา เอาอยู่ค่ะ พี่น้องจ๋า นี่เด้อจ้า เห็ดของยายแอ๋วหัวเถิกมื้อนี้ ได้เห็ดหนังไก่หรือว่าเห็ดเม่นหลายเติบจ้า มีแต่ดอกอ่อนๆ แล้วก็เห็ดดำขาเหลือง หรือว่าที่ยายแอ๋วเอิ้นว่าแต้ขาเหลืองนำจ้า ได้หยุมหนึ่ง เพิ่นมีแต่ดอกน้อยๆ ยายแอ๋วเลยเก็บเอาแต่ดอกใหญ่ๆหน่อยหนึ่งจ้า อากาศก็ฝนๆหยุดๆ ตอนนี้ก็ลมก็กำลังมา ยายแอ๋วก็สิได้แล่นออกจากป่าแล้วจ้า มาแต่เช้าจนว่าค่ำ ย่างวนไปซุหม่องจ้ามื้อนี้ ก็มีความสุขจ้าพี่น้องจ้า ที่ได้เก็บเห็ด ที่ได้เข้าป่า บาดทีนี้ก็สิได้จบคลิปอีกแล้วจ้า ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อจ้า โชคดีจ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ